เยียวยาเกษตรกรเช้านี้หลายคนได้รับเงิน 5,000 บาทแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ธกส.เร่งจ่ายเงินเกษตรกรส่วนที่จ่ายไม่ทันวันที่ 31 พฤษภาคม พร้อมย้ำผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ให้รีบยื่นอุทธรณ์รับเงินเยียวยาภายในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ จากกรณีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจาก Covid-19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมวงเงินโครงการ 150,000 ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส.ทุกสาขากว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา วันละประมาณ 1 ล้านราย ทางด้านนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เผยความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจาก Covid-19 ว่าสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ 1 ที่มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรภายในวันที่ 30 เมษายน 2563 จำนวน 6.7 ล้านราย เกษตรกรกลุ่มที่ 2 ซึ่งขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1.57 ล้านราย ให้รีบดำเนินการยื่นอุทธรณ์เพราะหมดเขตภายในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ ขณะที่นายกษาเงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดเผยว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อเกษตรกรที่จะให้ธกส.จ่ายเงินเพิ่มอีก 825,000 ราย เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 คาดว่าเป็นล็อตใหญ่งวดสุดท้าย ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ขึ้นทะเบียน ปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1.57 ล้านราย ที่กระทรวงเกษตรตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการทันหรือไม่ เพราะต้องนำรายชื่อทั้งหมดไปตรวจสอบกับกรมการปกครองก่อน ถ้าไม่ทันจะจ่ายให้ช่วงวันที่ 1-2 มิถุนายน 2563 แทน อย่างไรก็ตาม ธกส.จะพยายามจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรให้แล้วเสร็จไม่เกินต้นเดือนมิถุนายนนี้ จากก่อนหน้านี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อมาแล้ว 6.8 ล้านราย รวมแล้วเกษตรกรที่ได้รับเงิน 7.6 ล้านราย โดยมีการโอนเงินรอบแรกแล้วเสร็จไปก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมที่แล้ว ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ